มาแล้วเอาละครับตอนนี้จันทร์อังคารกับประชาชนตัวน้อยมากันเยอะมาก มันต้องเป็นแบบนี้ครับสภาพแบบนี้ <laughs> เราต้องสภาพอย่างนี้ถึงจะดุ ให้ตำรวจได้จับเราบ้างครับ ถ้าเราจะหนีเราหนีได้สบายเลยศพไม่มีแล้วอะ จะพาไปเหิน TikTok สักหน่อยเฮ้ยยางแตกตอนแรกผมว่าจะทิ้งเฮียเซิร์ฟไว้อยู่คนเดียวเนี่ยนะถ้าเหินได้ไอสัตว์ผมจะกระโดดร่มลงแล้วผมหนีแม่งไปเลยเฮีย เฮียเสียดายไอสัตว์เอ้ย
ยังไงอะ ยังไงเอาไงอะเพราะศพโดนแดกอะเราอุ้มขึ้นไม่ได้อะ
จะได้จัดไอ้เฮียเหินไม่ออก จะเหินแล้วทิ้งเฮียเซิร์กอะ แม่งอยู่ข้างๆแม่งไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้อะ
อุ้มไปดิอุ้มไปดิ
โอ้ยโทษทีฮะ ผิดวง
แล้วไม่ปลดกุญแจมือเหรอไอ้แต้ม มันโดนล็อกแล้วมันตายตำรวจที่ล็อกเขามันตายอ่ะมันตายเพราะอะไรยังไม่รู้เลยมันจะไปไหนกัน
เดี๋ยวไปดูสอนอเดี๋ยวไปดูสอนอต้องถามเขาครับ
เอา ต้องต่อเนื่องตรงนี้
ไม่ผมโดนขืนใจครับ
คือมันนอนตายก่อน
มันนอนตายตรงนี้มึงฟังวันดี
คือมันอาจจะเป็นเพราะการบัมตรงเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่รถไม่ได้เหยียบ
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมไม่ได้เหยียบเขานอนไม่ลุกเลยแต่ลุงยืนนิ่งๆนิ่งๆอยู่ตั้งนานแล้ว
งั้นรอหมอก่อน
ก็ชุบตรงนี้ก็ดูไปสิ
ยับลงไหน
ไอ้แตมทำไมมึงโง่จังวะทำไมมึงไม่ปล่อยกูไปแล้วแบบรอให้กูขึ้นรถไอ้เหี้ยติแล้วมึงก็จับแม่งให้หมดเลย4 คนไอ้เหี้ยมึงโง่จังวะ ไอ้เหี้ยไอ้แต้มมึงโง่อะไอ้เหี้ยมึงไม่แบบว่าเอากูเป็นเหยื่อล่อแล้วจับพวกแม่ง4 คนให้หมดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอย่างโง่ไอ้สัตว์
นี่ใครทำร้ายหรอกมันต้องกลัวโอ้ย
เอ้ยตำรวจกลับมาคลองโอยะหน่อยดิอาจจะได้เทคสอง
อะไรไม่ได้เหยียบ
เออเสื้อขาวดีๆตายเฉย
ต้องรอเอาลุงขึ้นมาคุยกันนะพี่ เหมือนไปแดกแล้วเขาตายเหมือนแดกอะไรสักอย่าง
ที่เหยียบก็ไปอย่าง นี่มองเห็นเลยนะดีก็มาเป็น
ต้องรอฟังจากลุงด้วยครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอให้กลับมา take สองเนาะ เอามาได้ take อะโอเค
ได้ถ้าไม่งั้นก็
จอดนี่จอดเป็นแน่
โอเคผบให้ไปคุยที่สอนอนะครับถ้า take สองเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบนึงนะ อันนี้ผมทำตามคำสั่งครับผม
ไป
คิดว่ามึงใหญ่กว่า
คิดว่ามึงใหญ่กว่าผบ
มันสลบสองคนเหรอพี่ พี่ ก็คดีไม่ต้องมี ลดโทษก็นี่ไปก็ได้ นี่แหละวะเมื่อกี้กูชุลมุนกูจับเซิร์ฟได้ปุ๊บกูวิ่งถอยเลย
ที่ผมมองน่าจะเป็นการทำจากฝั่งเขามากกว่ามันไม่เชิงบัฟคือรถมันเบียดกันไปเรื่อยๆแค่จะมา
ฮะฮะ
ว่าเราจะลงไปเอาไงแค่สอง
ฮะฮะ
ทำไมคนในแก๊งกูมันขึ้นง่ายจังวะ
โคตรนัวเมื่อกี้
อะไรเข้าหัววะเนี่ย
ที่ข้างในเลย
ไอ้ แต่เรียกหมอก่อนไอ้
ขอหมอที่สอนอคนหนึ่งครับของโอยะไม่ต้องไปแล้วนะ
นี่หมอมีหมอ
หมอผู้ชายอะ
ครับผมผู้ชาย
หมอ เปิดให้หมอ
นี่ตลอดครับ
เอาตลอขึ้นก่อนนะ
รอด ฉีดยาไม่ได้ครับ จริงจริงไอ้ฉีดที่โรงพยาบาลอย่างเดียวไม่รู้ทำไม
อ๋อโอเคโอเค
ผมดึงเลยนะคนนี้
ได้ครับครับ
รอด
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ผมโดนล็อกผิดครับเป็นล็อกคอแทนครับหายใจไม่ออกตายเลย
มันไม่มีล็อกคอลุง
ผมมาล็อกมือแล้วก็โดนเบนซ์อ่ะเบนซ์ไอ้เบนซ์สี่ประตูอ่ะ
ภาพผมไม่เหยียบเลย
ผมโดนล็อกอันนี้ผมโดนเหยียบเต็มๆเลยผมเลยลุกไม่ได้
เดี๋ยวผมถามคนนี้ให้อีกคน
ผมโดนล็อกคอ
จะไปเหยียบตำรวจเพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้แต้มอยู่ไหนไอ้แต้ม
ผมไม่ได้เหยียบผมมีหลักฐาน
ไอ้แต้ม ไอ้แต้มอยู่ไหน
แต้มจะ แต้มลุกมาก่อนไอ้แต้ม จะนอน
ไหนมานี่มาเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ตัดสินถูกว่ายังไง
เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังคืออย่างงี้ผมมาโดนจับอยู่ใช่ไหมแล้วคนเนี้ยมาคือคนเนี้ยแดกผมใช่ป่ะ <coughs> แล้วทีเนี้ยเขาล้มแล้วตัวผมมันห้อยลงไปใต้พื้น แล้วอยู่ดีไม่รู้เป็นอะไรมันหลุดออกไปแล้วก็คือจมน้ำตาย
อ๋อ อันนี้แล้วตามเห็นยังไงเห็นเป็นยังไง เพราะอันนั้นคือภาพเขามัน ไม่ปกติ
คือมันมั่วจัดเลยอ่ะพี่ผมอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นจากรถฝั่งเขาที่เบียดมาแล้วไปโดนลุงอาจจะทับก็ได้พี่คือ
พี่โนค่อยมาช่วยผมอีกทีนึงรวมคนเลยไปดักสะพานก็ได้
ตายที่อื่นไม่ใช่หรอ
งั้นก็เอาตามภาพ
ช่วยผมไงตรงคุกอ่ะหน้าคุกอ่ะตรงสะพานอ่ะ
หัวขาวก็ไม่ได้
แล้วคนมาช่วยตีตำรวจได้หมด
เลยครับ
แหกคุก
โอเคก็คือสรุปก็คือตายจากการที่งั้นก็ได้แค่ลดโทษครึ่งหนึ่งอะครับ โอเค
ขอสัก 70% ได้ไหม
60แล้วกัน
765แล้วกัน
อ่ะโอเคดิว
โอเคแล้วเงินรถป่ะ
ผมโดยครับผมโดยผมโดย
นี่โทษหรือว่า
คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว
ส่งตัวครับส่งตัวครับผมอยากไปส่งตัวครับ
ของเซอร์เขาแจ้งว่า
ได้ผมให้ส่งตัวได้ครับ
มา
ฟังผมฟังผมต้องฟังผมคือผมเนี่ยไม่ได้เข้าเมืองมา3 วัน ผมบอกลุงอย่าคือเรา60 70แล้วอย่าท่าเหมือนวัยรุ่นเลย
เราไป
อย่าเฮอแต่ถ่ายรูปครบเลย ถ่ายรูปแล้วบอกว่าเฉยกดแล้วนะ
เฉยกดแล้วนะ
นอนที่อะไร
อย่าผมเลย
เซอร์โอเคตามแล้วนี่คนร่วมอ่ะ
โอเคตามนั้นครับ
รู้แล้วมันไม่ขับไม่โดดทำไม
ถ้ามันไม่ตื่นเต้นนะมันง่ายไปอ่ะตอนแรกรู้ไหมตอนแรกกูจะทำไงกูจะเหินขึ้นฟ้าแล้วก็ โดดร่มลงมาแล้วทิ้งมึงอยู่คนเดียวนะ
ไอ้สั้นจุดของอะไรนะ
โจรทำ
อะไรคือแผนนะ
ขออนุญาตทำคดีนะครับ
ส่งตัวครับผมส่งตัวครับผมครับผม
ไอ้ส่งตัวเขาส่งตัวเขาส่งตัวส่งตัวตำรวจเตรียมตัว
ส่งตัวครับ
ใส่ค่าปรับอย่างเดียว
ไปรักษาตัวให้ครบแล้วก็เอาชุดเกราะให้พร้อมไป
ค่าปรับเท่าไหร่พี่อันนี้ลดให้เท่าไหร่นะ
ปรับไม่ลดค่าปรับไม่ลด
ไม่สามารถฉีดยาได้แล้วครับ
เซิร์ฟไม่ได้ครับ
ขออนุญาตใส่ค่าปรับครับ
ฉีดยาไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ขอหมอขอซื้อ bandage หน่อยดิ หมอซื้อ bandage หน่อยครับ
ซื้อ bandage ต่อเลยได้ไหม
ผมมีครับ1,200อะละ1,200
เอา
กระเป๋าเลขอะไรครับ
1,200
เหี้ย430
กำไร
430นี่ครับผมมี2อันนะครับ
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
เท่าไหร่เลขอะไร
ทั้งหมด 2,400 ครับกระเป๋า232
เดี๋ยวนะที่จองขออนุญาตค้นตัวนะ
32
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
เยอะโทรศัพท์
หนุน
ครับ
ค่าปรับ
เตรียมรถไปตำรวจ
5,000นะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งนะ
ลุงขอด้วยดิลุง
เขาเอาแน่เขาเอาเราแน่กูบอกเลย
ขออนุญาตครับลุง
ลุงขอไอ้ได้ก่อน
กูไม่ได้มึงก็ไปขอซื้อตำรวจเอาสิเฮียกูมีแค่2อันน่ะ
หมอขอซื้อต่อได้ไหมครับ
หมดแล้วครับมีแค่2อันครับ
เวลาเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่ต้องเจลไม่ต้องเจลไม่ต้องเจลบุญรอดเดี๋ยวไปเจอที่นู่น
โอเคครับพี่
ยังใส่เวลาไว้ปะล่ะแต่ไม่ส่งไปอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวไปเจอที่นู่น
ใส่เวลาไว้ก็ได้ใส่เวลาก็ได้ใส่เวลาไว้ก็ได้
อันนี้ผมใส่ค่าปรับไปแล้วอันนี้ให้ใส่เวลาเลยนะพี่
โอเคใส่ไปเลยโอเค
ไปเต็มรถไปที่เหลือนักเก็ต ไปเต็มรถ
พิมพ์บอกด้วยนะว่ารอส่งตัวพิมพ์บอกด้วยนะเดี๋ยวไม่ใช่ว่านี่เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
รอส่ง
พี่แต่คนที่ได้รถคือมีแค่ลุงคนเดียวใช่ไหมเซิร์ฟยังโดนเท่าเดิม
ใช่ก็ครึ่งหนึ่งไง
ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วอันนี้ผมรู้อยู่แล้วพี่
ร่วม
อันนี้เวลาเหลือเท่าไหร่นะพี่ 65% นี่มันคิดเท่าไหร่นะ
ถ้าเต็มเท่าไหร่อ่ะ90
ถ้าเต็ม90 65% 65 ส่วน 100คูณ90
เหลือ30เหลือ30เหลือ30
ของเซิร์ฟเหลือ15พี่หรือว่า20อ่ะ30เท่ากันนะพี่
ไอ้ก็ครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เข้าใจพี่แต่ว่า
เมินไม่ได้บนรอด
อ๋อไม่ผมนึกว่าเปย์โทษทีพี่
นี่ห่อศพ
อะไรวะ
เอ้ยเซิร์ฟกันผม
แม่งเรามีรถส่ง
2,500
ส่งตัวไม่โดนยึดครับ
มีรถตู้ไงรถตู้รถตู้มึงให้ใครไป
มันไม่ใช่เปย์
บุญรอดไปเบิกรถตู้เลย
ใครมีข้าว
ไอ้เซิร์ฟมึงวุ่นวายเฮียอะไรนักหนาว่าชีวิตมึงมีเฮียอะไรบ้างไอ้สัตว์
หมอมีข้าวปะ
ลุงกำลัง
ไม่มีเลย
มันไม่มีตลอมันไม่มีข้าวเลย
ผมพร้อมไหม
เราต้องเจลแล้วนะ
ที่ผ่านแล้วผมไม่ได้พิมพ์ว่ารอส่งตัว
ไอ้เหี้ยแม่งขออย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ต้องตีนไอ้เหี้ยขอทุกอย่างไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปเบิกรถตู้มาก่อน
ไม่มึงขอเหี้ยอะไรมึงมีเหี้ยอะไรในตัวเองกับชีวิตมึงบ้างไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่มีไงลุงถึงได้ขอเนี่ย
มึงไปไหนวะ
เดี๋ยวอะไรวะนะหลบก่อน
โอ้ย
กลับมาแล้วบอกนะ
ปลาอะไรอะเมื่อกี้ที่เหลือตั้งขบวนยางรถอะ
กลับมายังครับเซิร์ช
กลับมาแล้วครับผมขอซื้อข้าวตรงข้างหลังนี้ก่อนนะ
ไอ้แช็คเลยยืนถือ
มันไม่มีขาย
เพื่อไปตั้งขบวน
มันไม่มีขายแล้วโอ้
มันไม่มีแล้ว
ได้ยินปะเนี่ยพี่แม่งได้ยินผมปะ
ได้ยินกูพิมพ์อยู่กูพิมพ์อยู่กูพิมพ์อยู่
เดี๋ยวพี่ไม่ค่อยอยากว่างเลย
ไม่กูอยากรู้ว่าศักยภาพตำรวจเราไหวขนาดไหนไง
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ตายเกลี้ยงตำรวจอะไอ้ตำรวจใส่เกาะ3ให้ครบเลยใส่ให้เต็มอะ
เฮียต้องพิมพ์บอกเขาก่อนว่าห้ามปล้นแบบว่าสัตว์เดี๋ยวไม่ให้หมดตัวแล้วเราเนี่ยเหี้ย
ผลมาหมดเลยว่ะพี่วูดดงวูดี้ทงท็อปอะใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออมาเหอะช่างแม่ง
ใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่
เอ็นมา
ดีโก้งไปกับเขาปะเนี่ย
ฮะไปไหน
จริงตัวเนี่ย
โอ้โหจะไปช่วยเขาเหรอ
รอทำอะไรได้บ้างไอ้แต่
ได้ทุกอย่าง
ยังไม่พร้อม
รอเวียนประเทศอะพี่
ป้องกัน
อย่างเดียวเราอะไม่ต้องไปจับเขาเรื่องเอาวงอาวุธเลยรอป้องกันให้ถึงคุกอย่างเดียวถ้าเขาแทง
ครับลุง
ห้ามแดกนะ
ลุงนะผมจะไม่ล็อกมือนะแต่ให้ขึ้นแต่ห้ามกดลงนะจนกว่ารถจะคว่ำ
ได้เลย
หรือว่ารถจะพังครับเท่านั้น
โอเค
เวลาช่วยแล้วกัน
รถพิเศษ
เดี๋ยวผมบอกกติกานะครับกติกาคือผมจะไม่ล็อกแขนให้
ถ้ารถพังถึงจะลงได้ปะ
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
งั้นเปิดประตูหน่อยไม่ได้หนีไม่หนีไม่หนี
รอรถมาก่อน
ไม่หนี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 
ไม่หนีไม่หนี
ไอ้ไว้ใจเขา
คอมพังอีกแล้ว
บนรอดรถมายัง
เมืองจะลุกเป็นไฟ
เอาทุกคนเตรียมตัวตอน
แต่เซิร์ฟไป
เราเวียนประเทศ
ยอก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 
แล้วเอารถคันนั้นนี่จะแล้วรถตู้จะแล้วอ่ะ
นี่ตะเทไปหน่อยครับพ่อชีวิตง่ายๆไม่ชอบ
โอ้โหเดินเก๊กซะด้วยดิ
มารับ
หัวไหล่ไหล่
วันรุ่นของวัยรุ่นตอนปลายธรรมดาจ้าแล้ว
วัยรุ่นตอนปลาย
ตอนปลายปลายไหน
ฟังมาแผนก่อนมาฟังแผนมาฟังแผนก่อนมาฟังแผนก่อนมาฟังแผนก่อน
ฟังดีนะ
ปลาย
เดี๋ยวไม่ใช่นักโทษหนีเดี๋ยวพวกมึงดูด้วยนะโอ้โห คือไม่เดินเดินเนียนหนีไม่เอานะดูด้วยนะดู เดี๋ยวเราไปเส้นทางอื่น ไปเส้นทางเดิม เราเดินอ้อมไปทางฟาเตส เดี๋ยวเราอ้อมไปทางฟาเตสเอา เดี๋ยวเราอ้อมไปทางฟาเตส
ไปขึ้นกับบุญรอดข้างหน้าคนนึงขึ้นรถบุญรอดข้างหน้าคนนึง
เราไม่ยึดโทรศัพท์เขาอะ
ขึ้นข้างหน้าบุญรอดคนนึงเปิดได้
ทำไมเราไม่ยึดโทรศัพท์เขา
ลุงนั่งหลังเลยครับ
ก็ไปล็อกแขนด้วยสิ
ข้างหน้าคนนึง
แขนก็เลยโทรศัพท์ด้วย
เราไม่มีใครยึดโทรศัพท์
ขึ้น ข้างหน้า
พี่ใครมี MIE บ้างพี่
ลุงขออนุญาตยึดโทรศัพท์ได้ไหมครับลุง
โอ้ยไม่ได้อย่ายึดเธอนะไปโทรหาแม่
ลงมาลุงลงมา
แม่เป็นห่วง
ยึดโทรศัพท์ก่อน
ไม่ได้แม่เป็นห่วง
ตำรวจเอามา
แม่เป็นห่วงไม่ลงไอ้เธอไม่ต้องไปลง
เดินไป เจอ
ขี่ไปยึดโทรศัพท์ลุง
อะไรพี่
อยู่เฉยๆกูอยู่บนรถเขาจะบอกจะไปทางบ้านซาเตสแต่กูจะบอกรายงานสถานการณ์
ผมขอปิดโตแล้วกัน
กูอยู่บนรถกูอยู่บนรถแอบโทรศัพท์อยู่ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มาเร็วที่รถ
เขาเตรียมขบวนไปเยอะมาก มันของกูนั่งอยู่บนรถตู้ไก่เซิร์กสองคนนะมึงต้องชนรถให้พังอะถึงกูจะลงรถได้เขาไม่ได้ล็อกมือ
เป้าหมายตามทาง คือเขาจะไม่ลงจากรถ
ต้องชนรถให้พัง
ใช่
นอกจากรถเองจะพัง
ถ้ารถพังอะกูถึงจะลงได้
พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
โอเคล็อกรถได้ไหม
มึงจะเข้าวอลไหมล่ะวอเก้าวอเก้าเอ้ยแต่วอเก้าวอเก้า
ล็อกรถได้ไหมได้อยู่ใช่ไหม
วอเก้าเหรอ
เออ
กันเขาก็โดดลง
เขาไม่โดดลงอยู่แล้วเป็นกฎเรา
อ๋อ
เซิร์กได้ยินปะ
ใจแล้วก่อนจะพัง
วอเก้า
รถคันนี้พังยากอยู่เนี่ย พังยากสุดๆอ่ะ
ใช่ใช่
ฮัลโหลนี่แม็กนี่แม็กวอหนึ่งเรียกวอสองวอแม็ก
ผมไม่รู้
แม็กแม็กแม็กตอนนี้กำลังเคลื่อนย้าย
น่าจะโดนก่อนดูทรงแล้วกูไม่น่าจะได้เล่นดิ
ตู้
ไม่ต้องอุ้ม
ตอนนี้กูอยู่ด้านหลังสุดรถตำรวจเยอะมากรถตำรวจเยอะมากรถตำรวจเยอะมากมาก
ร้อยโลมารอหน้าสอนอเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะไอ้เนี่ย
ลุงเขาวอบอกเพื่อนแล้ว
มันได้ยินว่ากูวอมันได้ยินว่ากูวอ มันได้ยินว่ากูวอ
รู้ว่าใครจะทำจันทร์อังคารบ้างเนี่ยจะได้รู้
ลุงเขาบอกเพื่อนแล้ว
ลุงบอกว่ามาที่ไหน
ได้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 
นี่ขี้ฟ้องแล้วไอ้นี่ขี้ฟ้องแล้ว ไอ้นี่ขี้ฟ้องแล้วไอ้เด็กข้างหน้าเนี่ย
ล่าสุดวอบอกเพื่อน
ขี้ฟ้อง
ไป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 
รัดเข็มขัดด้วยเซิร์ก กำลังออกเดินทางกำลังเดินออกเดินทางวอหนึ่งเรียกวอสอง
มีรถมาปิดหน้ามีรถมาปิดหน้ามีรถมาปิดหน้าครับปิดหน้าปิดหน้า
มันชนกันยับเลยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยมันชนกันยับเลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ปั๊มแดงปั๊ม
เฮ้ยมึงอย่ามึงชนดิมึงอย่ามึงชนดิมึงอย่ามึงชนดิ
รถบังแล้ว
ปั๊มขึ้นเลยปั๊มขึ้นเลยปั๊มขึ้นเลย
ไม่อย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลงไม่แล้วโอ้ย
ต้องลงปะเนี่ย
ไม่ลงกูไม่ลงเพราะเพื่อนกูไม่อยู่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงดิ
กูไม่เรื่องนะโอเคโอเคมึงบอกพวกพี่โนดิ
cover หน่อยครับ
กูลงให้เขาซ่อมรถลงให้เขาซ่อมรถ
ลง
ยังสองเคสนะกลับมา
ยังไม่ดันออก
พี่ผมลงไม่ได้ว่ะพี่อุ้มหน่อยพี่อุ้มหน่อยลงไม่ได้
ไม่เก็บปืนนะ
รถอยู่ฟาร์มเฮาส์วะแม่ง
ไอ้แช็คผิด
ถือไม่ได้ถือปืนไปเลย
รถตกตัวจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เราได้เล่นแล้วว่ะ
ขอเถอะครับพ่ออย่าบัฟโดนคนนะพ่อ
เหมือนเอาเรามาฆ่าเอาจริงไอ้ตัวมัดเตรียม
รถเลยครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย รถเลย
พี่นะคาดเข็มขัดกันดีๆ
ไป
คาดเข็มขัดกันดีๆ
ไปบุญรอดไป
ไปเล่นตรงสะพานไปเล่นตรงสะพานกำลังไปแม่งมันมีคนดักเยอะมากเลยเฮีย ไปรอกับธนาคารไปรอสมทบกับธนาคารตรงไปอย่าเพิ่งชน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 เด้ไอ้เวนอย่าเพิ่งชนเว้ยอย่าเพิ่งชนเด้ไอ้เฮียแม่งยังไม่ถึงเพื่อนเลยมึงแจ้งกูลงไปทำเฮียอะไรกูว่าลงไปตายสิ กำลังไปถึงสะพานสะพานด้านแรกสะพานด้านแรกไอ้เฮียแม่งใครก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยตีไปแล้วครับตอนนี้ตำรวจได้มาตำรวจได้มาแล้วโอ้โหกูค้างกูค้างกูค้างกูอยู่เส้นหน้ากูอยู่เส้นหน้ากำลังถึงเข้ากำลังถึงไปสะพานตรงคุกใหญ่ตอนนี้รถจอดตอนนี้รถสีเขียวชนรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำไปแล้วโอ้ตำรวจไปตำรวจไปปากซอยตอนนี้ตำรวจอยู่เยอะมากตำรวจอยู่เยอะมากคันนี้รถตู้จะทำยังไงรถตู้จะทำไงพี่โนเข้ามาพี่โนเข้ามาหนึ่งที300โลเข้ามาชนกันหมดซอยหมดมึงอย่าเพิ่งชนไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งชนไอ้สัส
ไม่ไง ไม่ให้ไป กูไม่ให้ไปกูบอกว่าไม่ให้ไปไง
ไอ้เต้ ไอ้เต้รถถังมา รถถัง
ถึงตรงข้าวต้องแกงกันเลยเหรอ
รถถัง
ฟังอีกแล้วรถฟังอีกแล้ว
กู cover อยู่กู cover อยู่กู cover อยู่กูเอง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 
ตีนมาตีนระวังหน่อยมันไม่ดูคนเลยมาตีนอ่ะมันชนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยแล้วกองหนุนมาช่วยแล้วกองหนุนกูมาช่วยกองหนุนกูมาช่วยแล้ว
ลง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 เร็ว
กองหนุนกูมาช่วยแล้วกองหนุนกูมาช่วย
กูลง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 ให้เขาซ่อมไปเขาซ่อม
ผมลงผมลงผมลง
พี่ต้องผมลงผมลงไม่ได้
เอาต้องขอคนอื่นต้องขอ
พี่บุญรอดพี่ต้องผมลงมาเก็บปืน
ตาย
เต้าเรือมาเต้าเรือ
พี่มีกล่องซ่อมไหม
กองหนุนเรามาช่วยไว้กองหนุนเรามาช่วยไม่เป็นไร
เราขึ้นไปเลย
ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยังขึ้นได้ยังครับ
ขึ้นไปแล้วเนาะ
ขึ้นยังอ่ะขึ้นได้ยังอ่ะ
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลย
ซ่อมยังพี่
โอ้ใจเย็น
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
บุญรอดขับรถบุญรอดขึ้นขับรถบุญรอดขึ้นขับรถ
ขึ้นไม่ได้
แล้ว พังแล้วเหรอ ใครมีบ้างใครมีกล่องซ่อมบ้างอ่ะไม่มีแล้ว
ไอ้ตีไปรอตรงสะพานสิไปรอตรงสะพานดิ เออบอกทุกคนไปรอตรงสะพานดิ
คนมาดิไอ้พวกประชาชนน่ะมาดิให้มันรู้หน่อย ให้ตำรวจคอยนี่ก่อน กลับหลังตามมา
ไม่มีโอกาสให้กูได้ขยับรถเลยแม่งหน้าสอนอแม่งเอากูแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
เลข
ชิบหาย
บอกไม่มีแก่แล้วถ้ามึงจะมาเยอะขนาดเนี้ย
6 3 2
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งแข่งกันเดี๋ยวเพิ่งแข่งกันเดี๋ยวไปเจอกันตรงสะพานก็ได้
เฮ้ยเล่นกันระวังคนหน่อยเฮ้ย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
บ
ฮะ
ครับผมครับ
บอมันอะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
ผมไม่ได้ไปห้าวประกาศ
ขึ้นรถเลยลุงขึ้นรถเลยครับลุงขึ้นรถเลย
มีอาหารให้เซิร์ฟหน่อยอาหาร
มีเซิร์ฟไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ผมขอลุงตั้งแต่ในบ้านแล้วลุงไม่ให้ผมสักที
ไปเร็วจะกลับบ้านแล้วเซิร์ฟเราใกล้ถึงบ้านแล้ว
แม่งเลยเกิดเรื่องบ้าเลย
เฮ้ยเรา
ทำไม FC ตัวน้อยเขาเยอะจังวะน่า
3 วันต้อนรับการกลับมาของกูเลยครับเนี่ย
ไม่ได้ ไป
ต่อเลยนะ
ไป
เอาละครับผมตอนนี้รถตู้ได้ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจอไปแล้วรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับผมรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจะทำยังไงรถตำรวจปาดซ้ายปาดขวาสะพานรออยู่ข้างหน้าจันทร์อังคารกับแก๊งอะไรไม่รู้ตำรวจชนตายโดยไม่สนโลกตำรวจชนไปแล้วหนึ่งตายหนึ่งไป
ตับล้อหรอก
เจ็บคอ
เราเปลี่ยนเส้นทาง
พี่ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
ยิงครับยิง
มาแล้ว
เอ้ยมืด
ไปรอข้างหน้าพี่โนไปรอข้างหน้า ตะโกนบอกพี่โนไปรอข้างหน้าดิไปชนตรงสะพานเล่นตรงสะพานไปเล่นตรงสะพานไปเล่นตรงสะพานไปเล่นตรงสะพานใกล้ถึงสะพานแล้วตีใกล้ถึงสะพานแล้วไปเล่นตรงสะพานไปเล่นตรงสะพาน ไปเล่นสะพานไปเล่นตรงสะพาน
สะพานนะให้เขาขึ้นสะพานก่อนนะให้เขาไปสะพานก่อนนะยังจะไม่ได้
เคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์ถ้าสะพาน
มาแล้วนะ
จัดการเลยตำรวจต้องวอตรงสะพานแล้วเท่ๆรอๆขอไปดอกนี้ตำรวจเวียนประชาชนไอ้ตีมันจะไปสะพานด้านซ้าย มันไปสะพานด้านซ้าย มาแล้วเอาละครับตอนนี้จันทร์อังคารกับประชาชนตัวน้อยมากันเยอะมาก
ที่เหลือเกณฑ์ตำรวจ
ลุกอยู่รถตู้โดนลุก
ฟังแล้ว
อีโวครับอีโว
ยังไม่บัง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 
รถตู้ยังไม่พัง
รถตู้ยังไม่บัง
ไป
ไป
ได้ไหมไปได้ไหมไม่เยอะเสือข้างหลังก็มี
เฮ้ยผลักแล้ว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 เอาตำรวจเอาตำรวจเอาตำรวจ
ลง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 
เอาตำรวจเลยไปเอาตำรวจเลย
กลางสะพานลงแล้วพี่กลางสะพานเขาจะลงกันแล้วพี่รถตู้พังแล้ว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบตำรวจอย่าเหยียบตำรวจตู้ตำรวจ
ระวังเหยียบตำรวจระวังเหยียบตำรวจระวังเหยียบตำรวจไปลงไปเอาเลยลงไปเล่นลงจากรถลงจากรถลงจากรถไปเล่นลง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 โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรไปยิงเลย
เหยียบตำรวจ
เอาตำรวจเอาตำรวจอย่าเหยียบตำรวจอย่าเหยียบตำรวจไอ้เคอยู่ดิ
ผมติดในรถ
เดี๋ยวปลดล็อกให้ เอามึงไปลงอะไรโง่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจอเอาพี่
จัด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 
ลงมีอาวุธอะไรใส่ให้
ใส่ให้หมดอย่าหนี อย่าหนี ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
เพื่อศักดิ์ศรี
ลุงขึ้น
ไอ้เต๋อเอามา
ทำลุงหัว
ทำลุงหัวศักดิ์ศรี
รอโทษรอโทษ
อย่าตำรวจรอสักคนเดียว
โอ้ยน้องมาถึงต้องฆ่าต้องแก่กันเลยไงวะ
โอ้ยกูเองใครวะเนี่ยเฮ้ยกู
ป้าโอ้ย
ไปลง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 ไปผมคุณกันให้ลง ไปลงไป
ไปเลยไปเลยไปเลยไปวอลเลยไปวอลเลย
พี่โนพี่โน
ไป ไปจับแม่งจับเจ๊
หลังมาแล้วนี่
บนเนินบนเนินใหญ่รอดบนเนินด้านหลัง บนเนินด้านหลัง
โอ้ยเยอะจังวะ
เอาไอ้เชี่ยกูนึกว่าตำรวจคนนี้
โอ้ย เอ้ย ดีอ่ะโอ้ย โอ้ยไม่โดน มาดิโอ้ยไม่โดน มาดิยาฮู
ฆ่ามันฆ่ามันทุกคน
โอ้ย
ฆ่ามัน
ดีละ
สวยสวย ไอ้ มันยังไม่ตายแต่เพื่อนตายหมดไอ้เต๋ย ไอ้เอเลี่ยนจัดการมัน
ไอ้เอ้ย
ตรงนู้น ตรงนู้นโคตรเยอะไอ้เหี้ยมึงดูด้านหลังดิไอ้มึงดูด้านหลังดิตำรวจไอ้แรปมึงดูด้านหลังดิไอ้แรป
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยจ่าแรปจ่าแรปข้าจ่าแรป ไอ้แจ็คแทงหน่อยดิแจ็คแทงแทงทีน้อง
เฮ้ยหอยิงหอยิง หอยิง
โอ้ยโอ้ยระวังระวังไอ้ยา
หอยิงหอยิงโอ้ย
หอนรกหอนรก
ตำรวจหมดหรือยัง
เมื่อ มา ไอ้บอลรถมึงไม่ลงอ่ะ
หอยิง
ทุกคนเปิดทางขึ้นรถ
ไปไปไป
หอยิง
หนี ทุกคนถ้าทุกคนหนีจากตอนนี้จะไม่มีโทษแต่ถ้าทุกคนหนีหลังถ้าตำรวจฟื้นมาแล้วทุกคนจะได้รับโทษใครจะอยู่ก็อยู่ครั้งนี้เราขอบคุณท่านมาก
ใช่ ส่วนกูไก่ปู
วันหน้าฟ้าใหม่แล้วเจอ
โลกกูด้วยโลกกูด้วยพี่
ตัวใครตัวมัน
ฮัลโหลแอดฮัลโหลแอดมินไปไล่ชุบหน่อยไปไล่ชุบตรงสะพานหน่อยถือว่าเป็นกิจกรรมไปไล่ชุบหน่อย แล้วก็ ไอ้ดีด้วยเอ็กไปไล่ชุบทุกคนหน่อย
Sound muted.
ไม่เหลือตำรวจไม่โคตรเก่ง ไอ้เนี่ยทับกว่าสามตัวยังไม่รอดเลย
เยอะอย่างมันเลยสัตว์ มันจริงมันจริง
เรียกได้ว่า
มันจริงมันจัดเลยอ่ะ เดินครับ
ครับ
เอาเฮียมันนึงรอก่อน
บ้านเราอะ สี่ตัวน้อยอะ ตัวน้อยๆทั้งนั้นอะ
ไอ้เหี้ยตะกี้เนี่ยกูเห็นอะคนวิ่งมาเป็นฝูงซอมบี้จากด้านหลังอะหลังตำรวจอะวิ่งมาแบบ10-20 คนอะไอ้เหี้ย
บนเนินเขาโคตรมันลุง
ใช่เหรอ
รถถอยไปเนินเขาอะ ไปที่เนินนอบังดีอะ
ไม่เมื่อกี้เนี่ย รถตู้เห็นสภาพแบบว่ารถที่แม่งมาบัฟอะคือแม่งถอดใจแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยตำรวจรถถอยไป5 คนใช่ไหมแล้วคนแบบเราขึ้นไปแล้วโดนตำรวจแทงทีละคนอ่ะนี่เป็นภาพที่แบบโอ้โหเชี่ยตำรวจโคตรแข็งแกร่งอ่ะแล้วแบบเราต้องบุกอ่ะ
เออ
ตำรวจก็พ่ายหมดอ่ะยังโคตรมันบนเนินอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าแก๊งเราแก๊งเดียวสู้ไม่ไหวแน่นอนไอ้สัตว์กูบอกให้
ใช่
คือยิงไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ยหนังซอมบี้อ่ะกูบอกเลยตำรวจอ่ะ
แป๊บๆลงละ YouTube
นี่รอดแล้ว ถือว่าสนุกสนุกครับผมสนุกสนุกกัน ถือว่าเป็นเหมือนกิจกรรมให้คนในประเทศได้เล่นนะฮะ ขอบคุณซุปเปอร์บอสด้วยนะครับ
ลง
ไม่รู้อ่ะโดนจับไปแล้วมั้ง
มากับเพื่อนแล้วมั้ง เดี๋ยวมา
ดูอะไรล่ะเนี่ย ส่งอะไรไม่กูดูอยู่แล้วเนี่ย
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองโดน be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ